สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาพูดในเรื่องของการเขียนโปรแกรม Scratch แบบโครงสร้างทางเลือก โครงสร้างทางเลือกเป็นยังไง อ่ะ ให้จำไว้เลยว่าจะมีการตัดสินใจเข้ามาร่วมด้วย การตัดสินใจจำได้ไหมว่าเราใช้สัญลักษณ์อะไร ใช่แล้ว สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือที่เราเรียกว่าข้าวหลามตัดนั่นเอง อ่ะ เป็นยังไงมาดู การเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างทางเลือกเป็นยังไง จะเป็นการใช้บล็อกโปรแกรม if ที่อยู่ในบล็อกของ control ซึ่งโปรแกรมจะทำงานก็ต่อเมื่อค่าที่ตรวจสอบมีค่าเป็นจริงเท่านั้น ก็คือจะมีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมอ่ะที่เป็นสัญลักษณ์แทนการตัดสินใจ เขาจะบอกว่าผังงานที่ใช้แสดงการเลือกการตัดสินใจ หรือเราเรียกว่า decision ซึ่งใน decision นี้จะประกอบด้วยเงื่อนไขที่เรียกว่า condition ให้จำไว้ว่าเมื่อเจอสัญลักษณ์นี้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะมีเงื่อนไขพ่วงเข้ามาด้วย เงื่อนไข เงื่อนไขเป็นยังไงก็จะมีเงื่อนไขที่เป็นจริง และเงื่อนไขที่เป็นเท็จ คือทิศทางการตัดสินใจว่าใช่ หรือเงื่อนไขที่เป็นจริง และทิศทางการตัดสินใจว่าไม่ใช่ หรือเงื่อนไขที่เป็นเท็จนั่นเอง มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างการเขียนโปรแกรม Scratch แบบโครงสร้างทางเลือก บอกว่าจากผังงานโปรแกรมสังเกตว่ามีการตรวจสอบคำที่ป้อนใช่คำว่า dog หรือไม่ กรณีตรวจสอบว่าเป็นจริง โปรแกรมจะแสดงคำว่าสุนัขออกทางหน้าจอ แต่กรณีเป็นเท็จจะไม่ปรากฏคำใดๆออกทางหน้าจอ เด็กๆดูที่ผังงานก่อน เริ่มต้นการทำงานก็คือเราจะป้อน จากนั้นก็เราจะป้อนคำศัพท์หนึ่งคำอ่าต่อไปในขั้นตอนที่ตรวจสอบหรือตัดสินใจ บอกว่าให้ตรวจสอบว่าคำที่ป้อนเท่ากับ dog หรือไม่อ่าถ้าใช่จะแสดงคำว่าสุนัข แต่ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่จะสิ้นสุดการทำงานทันที จะไม่ปรากฏคำใดออกมาเลย มาที่การเขียนโปรแกรมแบบ Scratch ขั้นอ่ะบล็อกแรกที่เราต้องนำมาวางก็คืออะไรเอ่ยธงเขียวใช่ไหมอ่านำ when click มาวาง จากนั้นอ่ะคำสั่งที่รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ก็คืออะไรคำสั่ง ask ก็คือถ้าว่าพิมพ์คำว่า dog ซึ่งเราจะตอบกลับด้วยแป้นพิมพ์ จากนั้นเข้าสู่เงื่อนไขของเรานั่นก็คือ answer เท่ากับ dog อ่ะตรวจสอบว่าเท่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ say คำว่าสุนัข แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นการจบการทำงานทันที อ่ะแบบฝึกหัดของเรามิสบอกว่าจากผลงาน flowchart โปรแกรมแสดงการตรวจสอบคะแนนของนักเรียนที่กำหนดให้ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ การเขียนโปรแกรมแบบทางเลือกมีเนื้อหานิดเดียว ซึ่งอ่ะสุดท้ายเด็กๆต้องทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดที่มิสสร้างให้ และสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนแผนงานแบบวนซ้ำ ซึ่งจะมีการสร้างตัวแปร การสร้างรายการหรือที่เรียกว่า list ในนั้นด้วยอ่ะแล้วก็จะมีการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำสำหรับคลิปนี้มิจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ